การเากการับพราะเก็ระพัไรภรรับวดอเพรากไดตาต้องคว้าเลยจ้าตาต่อสาเลยแต่หน้าหาว่าจะพูดกันไม่ต้องไปสวดมนที่ยืดยาวใช้คภาวนาว่าอิ่มปุ้ย นะครับบ้านไทยไม่มีหลักฐานตาตากแดดตาฝนตากร้องต่อท้ายเลยครับคุณต่อท้ายรถเสต่าแม่ตานักแม่ตามหานิยงจาต่อไจกองทุนสำครับนที่มีโอกาสเดินทางมบนเส้นทางที่มีคามเส่ยนการลงทุนบริารสหไทย้าว พุ่งไก่พุ่เขาแต่ห้าหากว่าจะพูดคุยต่างๆไม่ต้องไปตรวจที่ยืยาใช้คภาวนาว่ายิพุดโธ เจ้าขอเ้าหารครับตเดียวแล้วเราจะใหครับ้ยนเกลียดนกเลยขึแก่ขึ้นแก่ มากเลยครับรติดเยอะม,มากเยอะม,มากเลยครับ น่มอแบบแเก่แล้วก็เจ็บงก็พี่บอกแล้วอ่ะตแต่ชื่อแมงก่อนไดลวี่นี่เจอแมงแล้วเจอแมงแล้วเจอแมงแล้วนี่ใครเสร็จแล้ว ปบ้าปบ้างเยอะมากเลยครับเยอะมากเยอะเยอะมากเลยครับ 35ตองแมมเนก็เจ็บ er ้พี่บอกแวอ่ะตามีตองแ่ชื่อแมงน่นี่เจอแมงแล้วเจอแมงแล้วเจอแมงแล้วนี้ใครเสร็วรจะเนเจตวนไ้โ